นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตา ติ กับผมขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ ผู้เป็นประธาน พร้อมด้วยขอโอกาสคณะสงฆ์ทุกองค์ทุกรูปที่เคารพเป็นอย่างสูง ก็ขอเจริญพรเจ้าภาพแขกผู้มีเกียรติคณะศรัทธาญาติโยมใกล้ไกล ทุกคนทุกท่าน ที่มาร่วมเพื่อจะทำชาปนกิจ ศพของหลวงพ่อคำพันธ์ ปภัสโรผู้วายชนในวันนี้ อ้าวเอามือลงเอามือลงเอามือลง <coughs> วางไว้บนตักนั่งให้สบายสบาย โอ้ยสิเบาได้ท่วมนอกวันนี้ฝนมันก็มาแล้ว <laughs> เอา ตามเหตุตามปัจจัย หลวงพ่อคำพันธ์ปภัสโร ได้เดินทางชีวิตมา70 ปี 11 พรรษา ส่วนพรรษานี่ก็จำใส่แนวหมู่จัก <laughs> ไปเรื่อยๆว่าธุดงค์ไปหลายหม่อง ธุดงค์แต่ว่าบ่คือหลวงพ่อ ธุดงค์ยางเอาสองขา เพิ่นธุดงค์กับรถเจ็ดล้อ <laughs> ไป สุดท้ายตั้มก็มีบ่ผู้เบิกจ้างมันแต่ว่าเพิ่นก็ไปของเพิ่น หาสิไปวิจารณ์จังซั่นจังซี่ก็บ่ได้ ถือหรือผิดผิดหรือถือ บริสุทธิ์ผุดพองเต่ามองแนวใด ก็บ่แม่นว่าเฮาสิไปวิจารณ์จังนั้น พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกสุทธิอสุทธิปัจจตังนานโยอัญญังวิโสทะเย บุคคลจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์นั้นรู้ได้เฉพาะตน ฮู้ได้แต่เจ้าของนี่ล่ะผู้อื่นบ่ฮู้ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นลางเที่ยก็โลกโชคเช็ค <coughs> เพิ่นก็มีดีของเพิ่นอยู่ ลางเที่ยนั่งนิ่งๆอยู่ทางในโอ้ย เขาไม่นิทานดอก นิทาน ฤาษี <coughs> ฤาษีขี่สอตอแหล ฤาษีเจ้ามันยา ฤาษีเจ้ามันยา สิกินไข่แล่ แล่มาไข่อยู่ข้างต้นไม้ ก็เบิ่งไข่ของมันอยู่หั่น เฮ็ดจังได๋ฤาษีได้กินมัน ทำท่านั่งหลับตาออกมาจากถ้ำหลับตาเฉย โอ้ แล่นตายใจโอ้ฤาษีนั่งหลับตาบ่สนใจก็เฮาแต่โอ้จนคนมีศีล ว่าแต่ว่ามีศีลก็หนีไปหากินแต่ถึงกลับมามันนับเบิ่งไข่ก้อย จาก4หน่วยเป็น3หน่วยจาก3กลายเป็น2จาก2กลายเป็น1บ่มีจักไข่เลยบาดอันนั่งหลับตาอยู่เอ๊ะไข่มันคือหายไปไส กินไข่หมดแล้วฤาษีสิกินหอดโตแล่นที่บาด มือไฟมาก็เอาค้อนมาไว้ข้างๆกันแล้ว นั่งหลับตาอ้าวมื้อนี้ฤาษีหลับตามันคือมีค้อนวะ นั่นแหละเป็นจังซั่นบ่กล้าเข้ามาใกล้ บ่กล้าเข้ามาใกล้เลยฤาษีก็ หอดพ้นกับพ้นเข้ามาอย่างนี้เนาะว่าสิตีเอาใกล้ๆนี่นะ ผู้มือที่จังเขามาใกล้อยู่มื้อนี้คือบ่เข้ามาพระฤาษีว่า แล่นมันก็บอกโอ้ยบ่เข้ามาแล้วตั้งแต่ไข่อยู่หั่นก็ยังหายไปว่าซั่น ห่วยฮู้จักกูอยู่ตัวนี้ว่าซั่นจะจับได้ก็ดึกเสียเลยแต่มันก็บ่ถือ ก็เป็นนั้นว่าเป็นพระฤาษีผู้นั้นกลับกลายมาเกิดเป็นพระเทวทัตว่าซั่นว่า ผู้มีจิตใจอันโหดเหี้ยมโหดร้าย มันก็มีที่เป็นมาเป็นไปเป็นไปเป็นมา หลวงตาของป้ายของเพิ่นมีอุปนิสัยปัจจัยของเพิ่นแนวนี้ ก็บ่เป็นหยังผู้นี้เพิ่นก็ นิสัยปัจจัยบ่คือกันในนั่งอยู่นี่ บ่คือกันแต่ละองค์แต่ละท่านในที่สุดก็คือ มาละสังขารอยู่ณที่ตรงนี้ สิเป็นยังไงก็แล้วแต่ ตรงนี้สำคัญตรงนี้คือตรงไหนตรงหมดลมหายใจเดินทางไปสู่หลุมฝังศพ มีคำพังเคยอ่านเอาไว้ว่า อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น มีหรือจนก็ต้องวายตายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าต้องลากัน ลากันไปแล้วที่สุด หลวงตาเก็บนั่นเก็บนี่เส้นรถเก็บหลอกมัน ปาดกันนั่นแหละที่เฮาเห็น เก็บนั่นเก็บนี่ใส่ ที่สุดหลวงตาก็ได้เอาหยังไปเลย หลายต่อหลายคนเฮ็ดบ้านป้าโตมันคือเรื่องหา สุดท้ายลางคนก็ได้นอนลางคนก็บ่ได้นอน แล้วคนนอนอยู่ห่างบ่หลับ พิกันอยู่ในเฮียนหลังใหญ่ๆนั่นแหละ จังไดมันจะเป็นจังสั่น นั่นแหละ หานั่นหานี่มาที่ดินที่ดอนโอ้ย ที่กับน้อง แย่งชิงกันแดนหน้าแดนเดียวทั้งนั้นพูดมากทั้งนี้พูดมาก ตอนปันกันปั่นกันแท้บอกใหญ่1 ปีผ่านไปหน่อยลงทั้งนั้นกระถางเข้ามาทั้งนี้กระถางเข้ามาพอปันมันสีงามอยู่ตั้งแต่ตอนท่านแค่หน้านั่นนะ ไปบ้านเลี้ยงต้นไม้ต้นเดียวยังมาบอกพ่วงกันเลี้ยงต้นไม้อยู่ บ่อยู่ใสได้อยู่บ้านหลวงพ่อนี่เด้ บอกพ่วงกับเลี้ยงต้นไม้ บอกพ่วงแนวไหนบอกว่านี่เขาของกูผู้นี้ก็ว่าของกู เอาผู้ใหญ่บ้านก็ไปที่ดินก็ไป เฮ็ดจังไหนบัดนี้ไม่ใช่สีหัวของไผ่เพิ่นว่าพุทธหากมันเบิ่งกันหากหลายทั้งไหนแม่ทั้งนั้นครับเพิ่นว่า โอ้ยตายเลยผู้ไปเว้าพ่วงไปบ่ได้แบกบอกโจกไปนำที่ลำบากนี่ที่เฮ็ดจังไหนล่ะโอ้นี่คือคนเฮาบ่ได้คิดนะ บ่ได้คิด บานอีกได้หนึ่งบานอีกตัวนี้โอ้ตายไปตายไปเปล่าๆคิดว่าตายไปแล้วคงสิบ่ได้เกิดเป็นคนดอก เป็นอย่างว่าที่โอ้ยยายผู้นี้ ไปถามลูกเต้าเราหลานมาโอ้ยตอนเป็นคนก็ธรรมดาอยู่ก็บ่เท่าใดนะ แต่ว่าตอนใกล้สิตาย เราก็วนก็ว่ายแห้งนี่ระวังให้ดีเด้อพวกของเฮาเด้อ ระวังให้ดีก็วนก็ว่ายแนวใด นอนไปนอนมาอีนางอีนาง อันพุ่นเด้อเฮียนหลังพุ่นนั่นน่ะอันไม่ใช่สีซื้อเหล้าติดหนี้แม่อยู่400ว่าซั่นว่า ไป ที่บ้านนี่แล่นไปไปแล้วกูบ่มี400บ่มี400ก็เอาเงินเจ้าของออกมาแม่คนไหนมาแล้วมา400เอามาที่ละเอามาปั๊บเป็นยัดใส่ถุงเจ้าของ ยัดใส่ถุงไป บ่พอเข้าหลับไปอีกเข้าหนึ่งเจอขึ้นมาอีกพี่ทั้งนี้ก็มี เมื่อเท่าครับเมื่อเราสิตายผู้นั้นก็ติดหนี้ผู้นี้ก็ติดหนี้เอามาแล้วบัดเราสิตายเรากำไว้ตัวนี้ละกอดเอิบไว้ยังสิ ตายกับอุปาทาน ตายกับอุปาทานโอ้ยมันจะได้เกิดเป็นคนมาอย่างเป็นผู้แก่อยู่เลยขับแท้ขับแท้อยู่นั่น อยู่ในมุมนั่นละ ว่าได้ไปใส่ก็คือกันแนวนี้ ดูเนี่ยนะคือคนเฮามันมีอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นความถือเนื้อถือตนมันเป็นอย่างนั้นนะโอ้ อยู่ในมหรสพทางวินด้านหลวงปู่พุทธทาสมันเขียนเอาไว้ ตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายยังไปนี่โอ้เป็นตะเบิงของเพิ่นแต่เด้หลวงพ่อก็ไปเบิงไปเบิงไปเบิงอยู่หัน7 มื้อ เบิงอยู่หัน7 มื้อไปสะดุดมองนี่ล่ะเขียนหูคนผู้กใหญ่ร่างกายกำยำแข็งแรงมีกล้ามเนื้อยังอยู่ในโลกนี่ง่ายนะมันเขียนเอาไว้เกิดแก่เจ็บตายโน่นนั่นนี่ทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองอันนี้ลูกอันนี้เมียอันนี้ดีอันนี้สิงอันนี้รถไล่ยังก็แล้วแต่ละเขียนน่ะคนนี้ บอกว่านี่คือของเราวันจันทร์นี่คือของเรา ยกแบกไปเจ้าของนี่เตี้ยลงเตี้ยลงมันบาดลูกมันเตี้ยลงเตี้ยลง เอาไปมาเห็ดแอแมะอยู่หัน คือไก่สิตายไปเป็นดอกเพราะว่ามันสิแบกเอาหมดบาดมันกระทับที่หลังลูกกระทับเฮี้ยนกระทับแก้วหนี้สินกระทับอิหยังต่างๆนั่นน่ะ เพิ่นก็เลยเขียนเอาไว้เขียนเอาไว้หันบอกว่า ยศและลาภหาบไปไม่ได้แน่ เว้นแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็ทิ้งไว้ให้ปวงชน ร่างของตน คนอื่นเอาไปเผาไฟ ร่างของเฮาผู้อื่นก็หามไปเผาไฟ ทุกสิ่งทุกอย่างเหลือไว้แต่เพียงอดีตถ้าเป็นอย่างนี้ หลวงตานี่คือกันเดินทางชีวิตมาหอยโข่งพันโข่งโง่มากคือใส่จอโง่ก็มาโง่ก็มามาจันทร์เรามาตกลงอยู่หม่องนี้ ที่วัดป่าหม่องเตยนี้นี่คือละครชีวิตชีวิตนี้คือละครโลกนี้คือละครชีวิตจริงยิ่งกว่าละครไปอีกบัด มันเป็นอย่างนั้นพระเอกอยู่น้ำเฮานี่ล่ะ ตัวตลกก็อยู่น้ำเฮาไปว่าผู้โศกเศร้าก็เป็นเฮาคือเก่านี่ล่ะมันอยู่ได้หนีเลยเด้ บัดดีใจโอ้จะเป็นคนดีใจ บัดตั้งเทียมันโชควาสนาบารมีมันขึ้นคือเจ้าของสิบ่เป็นอย่างนี่ล่ะคนมันหลงตัวนี้ล่ะ หลงรถหลงลาภหลงสรรเสริญอีหยังต่างๆนานาบัดบ่เป็นอย่างมันก็บ่เป็นเด้ร่างกายสังขารของคนเฮานี่นะเหี่ยแห้งแข็งแรงโอ้ยคือแจ่มโลกเขาขึ้นว่าสิบ่แพ้จักเที่ย เขาขึ้นไปจังซั่นมีแต่เจ้าของเก่งมีแต่เจ้าของเก่งเป็นจังซั่น เฮาบ่เคยกลับมุมไป ว่าการทำมาค้าขายนี่บัดได้กำไรมันได้บัดลงทุนมันก็สิลงทุนเท่ากันเลย จังว่าหลวงปู่ชาเพิ่นเทศเอาไว้เพิ่นบอกว่า อันหักจะหักแห้งไหนเพื่อไว้สร้างแน่เพิ่นว่า นั่นน่ะเพื่อไว้แต่สร้างแน่จะสิไปหักเหมิด มันมีแนวมองสิสร้างกันอยู่ <laughs> มันมีอยู่คือกันกับแม่บ้านเฮานั่นน่ะคือกันกับพ่อบ้านเฮา เป็นหยังจังได้กันบ่แม่นว่าอยู่ๆแล้วไปได้กันเด้โอ้ย บ่เห็นหน้ากันฮัลโหลคุณเอ๋บ่แม่นธรรมดา
จ้า
พูดตัว <laughs> แต่มันเป็นจังซั่นนั่นนะ มาเห็นหน้ากันมันคักแข้ง คันนั้นสมัยเก่าเพิ่นว่าไปคุยสาวนั่นนะโอ้ยบ่เห็นหน้าเห็นแต่หน้ากับพ่ออยู่เห็นแต่ผ้าพาดไว้กับพ่อได้นั่งนำเด้เพิ่นว่า <laughs> เห็นผ้าเพิ่นตากไว้ซื่อๆนี่ล่ะ มันหักมันหอมโอ้ยแบบสร้างมาแบบได้กันมาบัดนี้จักหมูจักหมาจักหาจักเป็ดจักไก่ มากินข้าวนำกันก็บ่อยากกิน <laughs> มันเป็นจังซั่นน่ะ นั่นคืออนิจจังความบ่เที่ยงแท้แน่นอนชีวิตของคนเฮาคือกัน เพิ่นจึงบอกว่ายามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์เวลามันดีมันก็เป็นจังซั่น พอบุญลงหงส์เป็นกาหน้าฉงน ยามบุญมากาไก่กลายเป็นคนพอบุญลงหงส์เป็นกาหน้าอัศจรรย์โอ้ยอัศจรรย์แน่เป็นอย่างชีวิตมันคือเป็นจังซี่มีโยมคนหนึ่งโอ้ยมาขอยืมเงินหลวงพ่อโอ้ยหลวงพ่อก็เป็นพระหลวงพ่อที่มีเงินมาที่ไหนข้าน้อยติดหนี้เพิ่นว่ากระเจ้าไปยืมหนี้มันก็ติดที่ไรเพิ่นเลยบอกว่าจังซั่นกระเจ้าบ่ยืมมันติดติดมันจะใส่แต่มันสิมาลุกก็สิมาลุกน้ำปลาวันนี้มาให้ใส่หนี้ให้แล้วว่าซั่นว่าโอ้ยนี่จะเป็นคนคัก ก็เลยถามไปถามมาเขาบอกว่าเขาก็คือวันนั้นสิมีมือนี้ มือเขาสิบ่มีหยังนี่ว่าจังซั่น แต่ก่อนไปทำมาค้าขายขายเสียขายผ้าขายแพร่ขายโน่นขายนี่ปันเทน้ำเททาเงินเอาทำได้ก็ได้หรอว่าสันว่า โอ้นั่นคือบ่คิดที่นี่ต้องคิดนะ คิดถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จังว่าหลวงพ่อที่ยกคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เพิ่นสอนเอาไว้ให้เป็นข้อคิดเนื่องในงานวันฌาปนกิจศพหลวงปู่เพิ่นนี่แหละ หลวงปู่คำพันธ์ ประภัสโรผู้วายชนนี่แหละเบิ่งเพิ่นแล้วก็หันมาหาเฮา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่นั่นอยู่นี่มีลูกเต้าเราล้านมีในที่สุดไปทำมาค้าขายไปโน่นไปนี่ในที่สุดออกบวช อ้าวหาโมกขธรรมของเราแล้วก็ไป สุดท้ายปลายแดนแห่งชีวิตกับประมาณนี้ บ่มีหยังเลย90 ปีก็เคยไปเทศ กลับไปเปิดเบิ่งโลกกับบ่มีหยัง100 ปี111 ปีไปเทศ ย้าย111 ปีผู้ว่าราชการจังหวัด ยกให้เป็นผู้มีอายุยืนของจังหวัด <laughs> ว่าจังสั่นที่สุดเราก็บ่ได้หยัง ขนาดลูกเราตายหมด7 คน อยู่กับไผอยู่กับหลานหลานกับกระเฒ่าท่อกัน หลานเรานั่นนะเฒ่าท่อกันกับย่า 111 ปีโอ้ ชีวิตของคนเฮา ไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเอาในที่สุดสัจธรรมเป็นจังได สัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเกิดมาแล้วจะต้องแก่ คิดเอาไว้เด้อ จะต้องแก่ เกิดมาแล้วจะต้องเจ็บจะเจ็บยังแน่มูจากหลักเป็นนั่นเป็นนี่ เกิดมาแล้วในที่สุดคือจะต้องตาย เกิดมาแล้วในที่สุดจะต้องพลัดพราก หลวงพ่อนี่เราพลัดพรากจากลูกเต้าเราหลานลูกเมียเราไป เราเตรียมตัวไว้ของเราเลย เป็นอนาคาริก บ่มีหยังกับไผ อยู่กับรถเจ็ดล้อของเจ้าของไป หลวงพ่อว่าไม่เคยเห็นเล่าอยู่กันทะลุ สี่แยก <laughs> สี่แยกเห็นอยู่หันละ บัด มีโยมเอามาให้เบิ่งโอ้นี่หลวงพ่อนี่ตัวนี่ว่าซั่นว่าก็หลวงพ่อพันนี่ตัวนี้ เรามาจะเป็นปีใดจำก็ได้ นั่นแหละที่นี่เฮาก็คิดเอาไว้ ชีวิตของคนเฮาถ้าคิดไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้ามันจะได้ของขึ้นเอ๊ะ ได้ของขึ้นแล้วจะบ่ประมาท โดยเฉพาะคำสอนที่เพิ่นสอนเอาไว้ว่า ขยะวยะธัมมาสังขาราฟังไว้ดีๆเด้อพวกเฮาเด้อ บอกว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงนี้ ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่เที่ยงแท้แน่นอน นี่สังขารร่างกายบ่เที่ยงแท้แน่นอน ชีวิตนี้สั้นนัก ชีวิตนี้น้อยนัก อัปปมาเทนะสัมปาเทถะว่าท่านทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดอย่าประมาท มันสิเป็นยังบ่มีผู้ใดหูจักเลยกับชีวิตอันนี้แหละ กับชีวิตของเฮา อันนี้จังตั้งไว้ต่อหน้า เกิดมาแล้วทุกขังทุกขาชาติคุณคุณัง เกิดทุกข่าวเป็นทุกข์ร่ำไปอนัตตา ที่สุดจะต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไปมันก็เป็นลักษณะจังซี่ฉะนั้นจึงมีคำโบราณเว้าให้ฟังว่า สี่คนหาม สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแค่ สองคนพาไป นี่ประธานหมู่จากร โอ้หลวงพ่อคนว่า431อยู่ว่ากัน หลวงพ่อพิเศษอยู่วัดเกาะทองเฮ็ดจังได๋โทรมาแต่เด็ดมา โอ้ยหลวงพ่อจะเป็นหลวงพ่อตั้งใจโปรดข้าน้อยเพิ่นว่า อ้าวตั้งใจโปรดจังไหนข้าน้อยถือไป500เพิ่นว่า โอ้ยมันกาดปานนั้นกาดเกิน มันเป็นหลักธรรมหลวงพ่อตัวก็เลยว่าจังซั่นนะ ให้เพิ่นนั่นน่ะบอกว่า437 437จังไหน4ก็คือ สัมปรายิกถประโยชน์4แล้วกับโอวาทปาติโมกข์3อริยทรัพย์7อันนี้คือเป็นกุญแจปิดทางนรก เป็นกุญแจเปิดขึ้นสวรรค์เขาว่าจังซั่น แล้วผัดไปเปิดซื้อหวย <laughs> ก็มันนึกเปิดซื้อหวยก็บัดถือแล้วเนาะ บัดมันถือมันก็เป็นจังซั่นน่ะเอาต่อมาบ้านนี้สี่คนหามเป็นจังไง สี่คนหาม หมายถึงว่าคนเฮาที่นั่งอยู่มาได้เห็นหน้ากันได้ไปมาได้อยู่นำกันเว้ากัน อยู่ได้ด้วยธาตุทั้งสี่ หลวงตานี่ ธาตุทั้งสี่เป็นบ่มีแล้ว โดยเฉพาะ ตัวเหมือนไปก่อนคือปึ๊ด ธาตุลม ธาตุทั้งสี่มีอย่างแน่ดินน้ำลมไฟ หลวงพ่อขาดธาตุลม บ่ได้หายใจเข้าไม่ได้หายใจออก เมื่อธาตุลมหมดไปปุ๊บ ธาตุตัวที่สองที่มันจะหมดไปนั่นคือธาตุไฟ ธาตุไฟคือความอบอุ่นภายในร่างกาย หมดไปนั่นไปข้ามเมืองโลกโตเฮายังมีชีวิตอยู่เพราะมีธาตุลมกับธาตุไฟ อบอุ่นทุกส่วนทุกส่วนอบอุ่น แต่ว่านี่ มันจะธาตุลมหมดปุ๊บธาตุไฟขาดไปนำทันทีเลย เพราะแต่ธาตุไฟขาดไปนำปุ๊บธาตุน้ำปกติของเฮามันไหลเวียนเนี่ยไหลเข้ามาสู่หัวใจเลือดสูบฉีดไปโน่น เพราะแต่ธาตุลมหมดธาตุไฟหมดธาตุน้ำบ่ทำงานเนี่ย มีหูมองไหนไหลออกหมดเลยบ้าง เมื่อธาตุน้ำหมดไปธาตุดินเป็นธาตุที่แข็ง จะคอยสลายไปคอยสลายไป ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนี่มันค่อยๆค่อยๆไปธาตุดินเป็นว่าเป็นธาตุที่แข็งแรงกว่าหมู่ จังสี่เป็นต้นก็เป็นอันว่าหลวงพ่อบ่มีสี่คนหามแล้ว หมดไปแล้ว มิแต่ที่แตกสลายไปเฮ้าที่เหลืออยู่เพราะยังมีสี่คนหามคือธาตุทั้งสี่ยังครบอยู่ดินน้ำลมไฟ สี่คนหามสามคนแห่ สามคนแห่ถ้ำตัวนี้ได้เสมอกันเรียกว่า สามัญลักษณะ สัตว์โลกทั้งหลายจะได้เท่าเท่ากันเสมอกันเลย คืออย่าง อนิจจังไม่เที่ยง หลวงพ่อก็บ่เที่ยงทอกันกับโยมนี่แหละโยมก็บ่เที่ยงทอกันกับหลวงพ่อคำว่าไม่เที่ยงได้เท่ากัน นี่ได้เท่ากันคือความไม่เที่ยง อนิจจังอนิจจังไม่เที่ยง นั่นเป็นอย่างนั้นไม่เที่ยง ทุกขัง มีทุกข์ โอ้บ่แม่นว่าโอ้ยคนรวยไว้บ่ทุกข์ดอกบ่แม่นเลย หลวงพ่อไปธุดงค์อยู่พูนทางจังหวัดกาญจนบุรี แม่ออกผู้หนึ่งเล่า มีไรมีไหอ่อยโอ้ยใหญ่หลาย พ่อนั่นเป็นคนจีน จับจองที่ดินโอ้ยหลายพันไหลแบ่งให้ลูกคนละพันคนละ500บ้านนี้เขาก็เลย นิมนต์ให้ไปพักอยู่บ้าน โอ้ยไปเห็นคนรวยเถียงกันไม่ออก ผู้นั่นใส่หน่อยผู้นี่ใส่หลาย มึงเอาของกูไปเท่านั้นแล้วบ่ใส่คืนเอ๊ะ เงินก็คือผู้อื่นก็คือใจเถียงกันผิดกันอยู่นั่นนะ ได้ตาดำตาแดงสีขาสีแดงกัน โอ้ คนรวยก็ฮู้จักทุกข์คือกันตัวนี่ว่าทุกข์นี่ทุกข์ของคนรวย คูณนายกอยู่ทั้งบุญกับทุกข์คือกันกับแม่นายอยู่ทั้งเจ้าไห้เจ้าหน้าคือกันเด้ แต่สภาวะทุกข์นี่มันจะต่างกันนี่คำว่าทุกขัง อนัตตา บ่มีอิหยังเป็นตัวเป็นตนของไผ ที่แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างสุดแล้วก็คืออย่างสิ่งจะต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป อย่างที่เป็นต้นนะ อนิจจังทุกขังอนัตตาได้เสมอกันนี้คือสามคนแห่ไปนำเฮาเมิด ไปนำจนหอดมือสุดท้าย จนหอดมือสุดท้ายนี่ก็นำหลวงพ่อหลวงพ่อไปไหนก็นำอนิจจังทุกขังอนัตตาก็นำ เฮาก็นำเฮาอยู่นี่นั่นเป็นอย่างสิ่งนำของไผของมัน สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแค่ หนึ่งคนนั่งแค่แต่ละคนแต่ละคนมีจิตมีใจอยู่ใจคล่องจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ผู้นี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ดีชั่วสุขทุกข์อยู่ที่นี่ปันพระราชาเลย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงให้ฝึกผู้นี้ นี่ให้ฝึกผู้นี้จะตกนรกจะขึ้นสวรรค์ก็คนคนนี้แหละเป็นจังหวะหนึ่งคนนั่งแค่แต่ละคนแต่ละคนกันว่าทั้งตายกับมีจิตมีใจคล้องอยู่นี่ หนึ่งคือใจ หนึ่งคนนั่งแค่อ้าวสองคนพาไปมานี่สองคนพาไป สองคนเป็นเปรียบเทียบใส่กับ กุศลและอกุศล บาปและบุญนี่บาปและบุญ ผู้ใดเฮ็ดบาป บาปจะนำบุคคลนั้นไป บาปนำไปใส่มันตรงนี้แหละเป็นตรงที่ต้องคิดแล้วพวกเขาต้องคิดนะ ตรงนี้สองคนนี้นะบาปที่พาไปใส่ทุกโขปาปัสสะอุจโย ผู้ใดสั่งสมบาปผู้นั้นจะได้ซึ่งความทุกข์ความทรมานอะไรต่างๆนานาไปสู่อบายเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานอันนี้คือบาปพาไปให้ทุกข์ให้ยากลำบากลำบนขัดสนจนตับอับปัญญาหูหนวกตาบอดง่อยเปียเสียขาก็แล้วแต่นี้บาปจะนำไปอย่างนี้ ทีนี้อีกมุมหนึ่งนะ คนไหนที่ได้ทำบุญสุนทานเอาไว้ทั้งให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาสร้างคุณงามความดีมีเมตตากรุณามุทิตาอันไหนก็แล้วแต่ที่ได้สร้างสมเอาไว้เป็นกุศลกรรมกุศลกรรมจะนำพาไปสู่สุคติโลกสวรรค์ คือสุคติภพ ผู้ใดก็อยากได้ ผู้ใหญ่ก็อยากได้แต่บ่ได้ตามที่ความคิดที่อยากได้เลย อยากได้ต้องทำเอาสินี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ บาปกับบุญ บ่มีหม่องขอ แม่ออกไปทำบาปบ่แม่นว่าสาธุให้กันหน่อยขอได้บาปเด้อบ่แม่นว่าจะไปทำได้หรือได บุญก็คือกัน บ่มีหม่องบริจาคบ่มีหม่องให้หลวงพ่อใหญ่เพิ่นเอาให้เด้อพระองค์นั้นเอาให้ก็บ่แม่นว่าแต่ทำก็ได้บุญโลดจังซี่เป็นต้นน่ะนะฉะนั้นต้องทำเอา ต้องทำเอาบาปกับบุญนี่ต้องทำเอาแต่บาปก็ดีเด้กันไปทำแล้วโอ้ยคือกันก็เอาไปจับไฟเอ้ยฮ้อนโลดการไปจับของที่ให้ก็โอ้ยล้างมือจนกระแสบคนนี้มันสกปรกที่ล่ะจังซั่น ฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเน้นลงมาที่ตรงนี้รวมลงมาเลยรวมลงมาว่าสัพพปาปัสสะอาการังโอ้อย่าไปทำบาปทั้งปวง ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกุศลสูปสัมปทาจงทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมอันใดมันเป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีทำนำกันไป สัจจิตตปริโยทปันนังเฮามีจิตมีใจแล้วพยายามคิดดีต่อกัน สุดท้ายจะทำให้จิตใจของเฮานี่เบิกบานถ้าเฮาสร้างคุณงามความดีบารมีธรรมโอ้พวกเฮาเป็นบุคคลผู้ที่มีบุญหลายเลยที่นั่งอยู่นี่ทุกคนหลวงพ่อบอกเลยว่าเป็นบุคคล ผู้มีบุญหลาย ขันเฮาจิตร่วมๆไปใกล้ๆประเทศเฮาจะเป็นประเทศพูนทั้งเขมรพุ่นก็ดีผู้ลำบากเด้ ไปทั้งลาวอีกก็ดี เขาไปฟังพม่าก็ดีกำลังโลกกันได้ทั้งหมดขันไปไกลๆพุ่นตะวันออกกลางพุ่นเนี่ยอิสราเอลเนี่ยว่านอนในขาแห้งมันไปทั้งพุ่นหอดพญายบูตีนพุ่นกับ <laughs> ยูเครนโอ้แห้งจะขาแห้งบาน บ่มีดอกเข้ามาได้มานั่งอยู่จังสี่ตายปุ๊บ ลังเทียมบริจาคงานศพดอกติดลูกระเบิดขาดหูขาตาแขนไปไหนมันปูจักเลยบ่ฮู้ว่าไผเป็นไผเลยเอาไปทิ้งบ่ได้ทิ้งกับไม้อยู่อันอยู่ทะเลทรายนั่นเลยบ่ได้จัดจังซี่เลยอันนี้เบิ่งที่ละดอกไม้ เบิ่งนี่เป็นยังไงเฮามาเฮ็ดด้วยดี มีพระเจ้าพระสงฆ์มา เป็นสักขีพยานมาอีหยังต่างๆนานาญาติพี่น้อง แล้วก็ได้ยินได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้คือว่า บุญกุศลเก่าของพวกเฮามีบุพเพจกตปุญญาตาเคยสั่งสมเอาไว้คุณงามความดีบารมีธรรมฉะนั้นชีวิตเนี่ยบ่ได้ยาวบ่ได้ไกลหลวงพ่อนี่สุดท้ายก็แค่70 ปีเท่านั้น ฉะนั้นอีหยังล่ะมันสิเป็น ปทัฏฐาน มันสิเป็นบุญเป็นกุศล มันสิเป็นแก่นสารในชีวิตของเฮาวัวควายตายเหลือไว้แต่เขาหนัง ช้างตายยังเหลืองาเป็นศักดิ์ศรี คนเราตายเหลือไว้แต่ชั่วดีบรรดามีประดับไว้ในโลกา นะเฮามีแล้วหรือยัง สิ่งที่จะประดับชีวิตของเฮาคือคุณงามความดีบ่แม่นเป็นคนดี4 โมงเย็นบ่แม่นเด้ อยู่ทางบ้านโอ้ยนี่บอกหนึ่ง ลักก็แม่นมัน กินเหล้าก็แม่นมันเล่นโบกก็แม่นมันเล่นไพ่ก็แม่นมันอิหยังต่างๆนานา บัดตายไปแล้วนี่สิเขียนจังได้ประวัติของมันเพิ่นว่าเอาดีไว้ก่อนเพิ่นว่าคนลงคนว่าเพิ่นว่าเว้ากันน่ะนะเอาดีไว้ก่อนเขียนให้มันดีๆไว้ซะเพิ่นว่าจังไดมันก็ตายไปแล้วแล้วว่าซั่นว่าเลยกลายเป็นคนดี4 โมงเย็นบัดนี้มันก็เป็นจังซั่นดีหมดทุกอย่างก็เลยโอ้ยอย่าเอาจังซั่นเด้อแม่ใหญ่ให้ดีตั้งแต่ต้นจนฮอดปลายพุ่นแล้วมันจังแม่น <laughs> เป็นจังซั่นหรือคันเป็นบ่ดีตั้งแต่ต้นก็มากลางๆให้มันดีไปหาปลายๆมันนี่นะให้มันดีไปแน่มีความดีไปแน่ฉะนั้นในมื้อนี้ที่หลวงพ่อได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญนำ ได้มาซอยเหลือเกื้อกูลต่อกันและกัน พร้อมทั้งคณะพระเจ้าพระสงฆ์ก็ขอ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่หลวงพ่อคำพันธ์ประภัสโร ผู้มรณภาพวายชนจากพวกเราไปวันนี้ครูบาอาจารย์ก็ได้มาส่งสการพร้อมกับนั้นพวกเขาทั้งหลายได้มาทำหน้าที่ร่วมกันก็ขอให้บุญกุศลในปกป้องคุ้มครองปกปักรักษานำพาความเจริญมาสู่พวกเราคืออายุวรรณะสุขะพละจงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ